ต่อนะครับปัญหาลิงในเขตเมืองมีหลายพื้นที่ครับผู้ชมที่กำลังเร่งแก้ปัญหานะครับนอกจากที่ลพบุรีแล้วนะครับที่กำลังสร้างสวนลิง ที่เขาวังจังหวัดเพชรบุรีก็มีการแก้ปัญหาเรื่องลิงเหมือนกันนะครับตอนนี้ลิงกว่าสองร้อยตัวที่เขาวังเพชรบุรีถูกขนย้ายไปดูแลที่สถานพักพิงแห่งใหม่แล้วนะครับประชาชนในพื้นที่ตัวเมืองเพชรบุรีครับร่วมกันส่งลิงกว่าสองร้อยตัวที่จับได้บริเวณรอบเขาวังไปยังศูนย์พักพิงสถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าห้วยทรายซึ่งเป็นการดำเนินการภายใต้โครงการย้ายลิงสู่ที่พักพิงแห่งใหม่ครั้งที่สองครับในการแก้ปัญหาลิงล้นเมืองก่อนหน้านี้ครับจังหวัดเพชรบุรีได้วางกรงดักลิงหลายจุดรอบเขาวังนะครับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนที่ผ่านมาครับ จับลิงให้ได้ครบตามจำนวนจากนั้นถ่ายรูปทำบัตรประจำตัวลิงมีการสักรหัสและทำหมันครับเพื่อเตรียมความพร้อมก่อนส่งไปยังศูนย์พักพิงปฏิบัติการย้ายลิงครั้งนี้นะครับได้รับการตอบรับที่ดีจากชาวบ้านเป็นอย่างมากเลยนะครับเพราะว่าที่ผ่านมาชาวบ้านเดือดร้อนจากปัญหาลิงล้นเมืองมานานทุกหน่วยงานที่ร่วมกันแก้ปัญหา ก็เชื่อว่าการแก้ปัญหาครั้งนี้ประสบความสำเร็จเพราะได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วนด้านอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช
เพราะฉะนั้นที่เพชรบุรีเนี่ยพี่น้องประชาชนชาวเพชรบุรีร่วมมือกันได้ดีมากนะครับแล้วก็ได้
ระบุว่าโครงการนี้เป็นวิธีการแก้ปัญหาลิงที่เหมาะสมตามหลักวิทยาการนะครับ
รับการสนับสนุนจากมูลที่เพื่อน เอ่อเพื่อนสัตว์ป่า
ก็คือเอาลิงไปอนุบาลแล้วอยู่ในกรงที่เป็นกรงพักพิงซึ่ง
ก็เลยมีการช่วยเหลือแต่อยากจะเรียนพี่น้องประชาชนได้รับทราบว่าการแก้ไขปัญหาเรื่องลิงเนี่ย
จะต้องดูแลเป็นอย่างดีครับ
เพราะฉะนั้นที่เพชรบุรีเนี่ยพี่น้องประชาชนชาวเพชรบุรีร่วมมือกันได้ดีมากนะครับ แล้วก็ได้รับการสนับสนุนจากมูลที่เพื่อนเอ่อเพื่อนสัตว์ป่าก็ก็เลยมีการช่วยเหลือ แต่อยากจะเรียนพี่น้องประชาชนได้รับทราบว่าการแก้ไขปัญหาเรื่องลิงเนี่ยไม่ใช่อยู่ๆเราก็ไปจับลิงแล้วก็เอาไปปล่อยที่ไหนก็ได้ หรือไปปล่อยป่าก็ไม่ได้ เพราะไม่งั้นเขาจะดำรงชีวิตไม่ได้แล้วก็จะตาย หรือไม่เขาก็จะไปทำความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่อื่นๆมันวิธีการแก้ไขปัญหาที่เหมาะสมตามหลักวิทยาการคือเอาเข้าไปอนุบาล แล้วไปอยู่ในกรงที่เป็นกรงพักพิงที่ต้องดูแลเขาอย่างดี เพราะฉะนั้นจะเห็นว่ากรงที่มูลนิธิเพื่อนสัตว์ป่าได้สร้างไว้เนี่ยเป็นสถานที่ที่เขาอยู่สุขสบาย แล้วเราก็มีการปรับอาหารให้ให้เป็นอาหารที่ใกล้เคียงธรรมชาติมากที่สุด ค่อยๆ ให้เขาสามารถปรับตัวได้ และเมื่อถึงจุดนั้นเราก็จะหาพื้นที่ที่เป็นป่าขนาดใหญ่ แล้วก็ทำเป็นกรงใหญ่ให้เขาไปอยู่ อันนี้คือคือแนวทางการแก้ไขปัญหา เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คงจะต้องได้รับความร่วมมือกันว่า ในส่วนของภาครัฐโดยกรมอุทยานท้องถิ่นหรือแม้แต่จังหวัด ถ้ามีงบประมาณในการที่จะมาสนับสนุนในเรื่องของกรงอนุบาลกรงพักพิงต่างเนี่ยผมว่าเรามาร่วมไม้ร่วมมือช่วยกัน แล้วก็ค่อยทยอยจับไปเรื่อยอย่างที่เพชรบุรีเนี่ยจับสองครั้งเนี่ยก็ได้ประมาณ สี่ร้อยสิบ ตัวแล้ว ก็ถือว่าทำได้เยอะแล้วก็ทำได้ดีด้วย แล้วก็ที่สำคัญลิงปลอดภัย
โครงการย้ายลิงสู่ที่พักพิงใหม่เป็นความร่วมมือระหว่างเครือข่ายภาคประชาชน จังหวัดเพชรบุรีนะครับร่วมกับกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชโดยจะทำกรงพักพิงลิงและย้ายลิงเขาวังบางส่วนนะครับไปปรับพฤติกรรมเพื่อนำเข้าสู่กรงพักพิงและพบว่าลิงกว่า สองร้อย ตัวชุดแรกที่ย้ายไปอยู่ที่กรงพักพิงสถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าห้วยทรายมีสุขภาพแข็งแรงไม่เครียดและก็พวกมันกินอาหารได้ดีครับ